ทีนี้เรามาดูกองที่6กันนะคะ ต่อจากเมื่อกี้นี้นะ คือสำหรับชาวกองที่6นะคะ หรือทีมหมายเลข6นี้นะ ก็ มันเหมือนกับว่าท่านน่ะจะไม่ค่อยมีความสุขในการดำเนินชีวิตเท่าไหร่นะ แต่ไพ่อะมันก็ยังขึ้นดีในเรื่องการทำบุญ การทำงาน ความรักในของท่านในปีนี้มันจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ จะเป็นช่วงที่แบบ มันได้เดอะมูน2รอบเลยนะเนี่ย มันแบบว่า คือ เป็นจังหวะที่ว่าท่านน่ะ ในปี 2564 เนี่ย เป็นจังหวะที่ว่าท่านน่ะจะต้องชดใช้กรรมเก่านะ เนี่ย จะต้องชดใช้กรรมเก่า แล้วก็อันเนี้ยเป็นไพ่เนี่ย Judgment เนี่ย ก็คือจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรน่ะตาม แล้วก็คุณน่ะ ก็ยังมีชื่อเสียงในด้านการงานนะ มีเกณฑ์ที่ว่าได้แฟนเด็กด้วย แล้วก็อันนี้คือการทำบุญ คุณยังมีชื่อเสียงในเรื่อง คุณยังมีชื่อเสียงในสายงานค่ะ ชื่อเสียงในสายงานเนี่ยยังมีอยู่ ดู คือกองเนี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ดูสรุปเลยดีกว่า กองเนี้ยเหมือนกับว่า เป็นจังหวะที่ต้องชดใช้กรรมเก่าอ่ะ และท่านอ่ะ ก็จะมีศัตรูค่อนข้างเยอะด้วย มีศัตรูอยู่ 8-9 คนเลยนะ ดูสรุปนะคะ ใบแรกไฟไหม้นะ กองเนี้ยไม่ค่อยดีอ่ะ บอกได้เลยไม่ค่อยดี รูม คุณอ่ะจะปัดกวาดบ้านให้สะอาดน่าอยู่ ปีเนี้ยเหมือนดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ปีเนี้ยดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่คุณอ่ะจะจัดบ้านใหม่ จัดห้องใหม่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ทำนู่นทำนี่ใหม่ค่ะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ทำนู่นทำนี่ใหม่ ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องความรักนะ แล้วก็ จะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการศึกษา จะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่า ให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับส่งออกนำเข้า งานที่เกี่ยวกับคนต่างประเทศน่ะดี จริงๆไพ่ชุดนี้มันขึ้นว่า ถ้าท่านน่ะมีแฟนเป็นคนต่างชาติเนี่ย ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการจดทะเบียนสมรสเหมือนกันนะ หากท่านนะ หากตัวท่านน่ะมีแฟนเป็นคนต่างชาติเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการจดทะเบียนสมรสเข้ามา แต่จากไพ่ชุดนี้มันก็สะท้อนถึงแบบ คุณน่ะรักคนสองคนพร้อมกัน แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าจะมีความรักที่วุ่นวาย แล้วก็คุณเนี่ยอาจจะมีดวงที่ว่าจะต้องเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะ คือคุณน่ะจะมีปัญหา คือคุณน่ะจะมีปัญหากับคนประมาณ 7-8 คนน่ะ แต่คุณน่ะก็จะได้เพื่อนเนี่ย คือคุณน่ะจะได้เพื่อนนะมาช่วยแก้ปัญหาให้ แล้วก็ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคือคุณน่ะกลัวความเจ็บปวดนะ เหมือนกับว่ายังกลัว ยังกลัวหลายๆอย่างอะแต่คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานอะ คือคุณตัวคุณเนี่ยยังไม่ลืมอดีตที่เจ็บช้ำ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากเหมือนเขาวงกต อันเนี้ยไปสารภาพรักแล้วอกหัก คุณไปสารภาพรักคุณไปสารภาพรักกับใครบางคนแล้วมันผิดหวังอะ อันเนี้ยเหมือนการลงทุนแล้วมันขาดทุนอะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณอะไปลงทุนอะไรบางอย่าง เหมือนตัวคุณนะไปลงทุนธุรกิจอะไรบางอย่างแล้ว มันไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองคิดไงเหมือนคุณลงทุนอะเหมือนคุณคิดว่าถ้าฉันลงทุนธุรกิจตัวเนี้ยฉันจะต้องประสบความสำเร็จแน่ๆแต่เอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ใช่ไง มันเหมือนกับว่าใบแรกมาเนี่ยมันเป็นเดอะมูนแล้วอะ มันเหมือนกับว่าปีนี้เป็นปีที่แบบว่า จะต้องใช้กรรมเก่าอะแต่สำหรับคนที่มีแฟนเป็นคนต่างชาติอะจะได้แต่งงาน คือมันมีสองกลุ่มอะคนที่มีแฟนต่างชาติอะจะได้แต่งงานแต่คนที่มีแฟนเป็นคนไทยเนี่ยก็คือว่าจะถูกคนรักทรยศนอกใจค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ